Go under like here, you see that?
Yeah.
Under the lake, see that?
So can we grab it?
Yeah.
I'm gonna grab it.
Okay. Be careful. Very สวัสดีค่ะ Welcome to Auntra Channel นะคะ เมื่อวานมากับพี่เบียร์เนาะ คลิปที่ลงไปเมื่อวานนะคะ วันนี้ <laughs> มากับสามีนะคะ สามีพาเข้าป่าค่ะ เพราะว่าเมียชอบป่าค่ะ เมื่อวานนางไม่ได้มาด้วยนะคะ มากับพี่เบียร์สองคนนะคะ วันนี้นางก็เลยพาเมียมาค่ะ มันเป็นวันหยุดยาวเนาะ เมื่อวานนางก็ไปช่วยเพื่อนย้ายของอะไรก็ไม่รู้ไปกับลูกสาวแล้วก็ไปใช้เวลากับลูกสาวสองคน วันนี้อันก็เลยชวนเขาเข้าป่านะคะ เรามาแวะ hot spring กันแต่ปรากฏว่า hot spring เขาไม่เปิดค่ะ ก็เลยขับรถกันเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเรา hot spring ที่เรามาเนี่ยมันไกลมากเลยนะคะ ขับรถประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะกว่าจะถึงอะไรเงี้ยมาถึงรถจอดเต็มปรากฏว่าเขาไม่ให้คนเข้าค่ะเขาเปิดวันที่30 มิถุนาเพราะว่ามันยังไม่อุ่นพอนะคะ อากาศมันคงเรื่องฆ่าเชื้อแหละ อันนี้อ่านก็ที่เห็นนะคะ <laughs> จะบอกว่าพูดไปปีนเขาไปเห็นวิวข้างหลังนะคะ อันนี้อ่านปีนเขาขึ้นมาคนเดียวนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นป่าไฟไหม้เนาะก็เลย ลองขึ้นมาดูเห็ดมอเรลนะคะ แต่ดูยังไม่มีวี่แววเลยเนาะแต่เจอแต่เห็ดพิษนะคะเยอะมาก เยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้ากล้องให้ดูเนาะลูกสาวกับสามีเขาปิกนิกกันอยู่ตรงนู้นจูจีจูจีกันอยู่นะนางชอบใช้เวลากับพ่อนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะได้กี่ดอกไหมวันนี้ เจอเห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหูหนูนะคะเนี่ย เห็ดหูหนูอเมริกานะคะ มันจะหนาๆอย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าอันไม่กินนะคะ เนี่ย หอมเลยค่ะ เหมือนเห็ดหูหนูบ้านเราแหละ แต่มันจะหนากว่าบ้านเรานะคะ ก็จะแห้งๆนิดนึงเหมือนแบบเขาโดนอากาศเย็นๆตอนกลางคืน เหมือนแบบอากาศไหม้เดินไปเรื่อยๆค่ะ คงไม่เดินเยอะ เดินนิดหน่อยก็คงจะกลับลงไปละ Good job. Where the people watching for the deer? Around here, right?
What's that?
Where the people watching the deer is around here, right? เมื่อกี้เห็น ขับรถผ่านเห็นพวกผู้ชายเขาเก็บเห็ดมอเรลนะคะ เขาได้เยอะมากเลย น่าจะเป็นกิโล2 กิโลก็เลยพา ชวนเดวิดค่ะ ชวนสามีไปเดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็หันรถกลับมา สักพักหนึ่งก็หันรถกลับมา มาเก็บที่เขาเก็บนะคะ ลองชวนสามีกลับมาว่า เผื่อเขาไปแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าฝรั่งส่วนมากเขาจะไม่ได้เก็บเหมือนเรานะคะ เขาจะเก็บพอกินแล้วเขาก็จะพอแล้วเขาก็จะกลับนะคะ ก็พอดีกลับมาเขาก็ไปแล้วค่ะ ก็เลยลองเจาะไปดู โอ้ my god เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว นี่ค่ะ เจอแล้ว อุ้ยไม่น่าล่ะ ไม่เสียแรงที่แวะมาดูค่ะ ขนาดเห็นเขาเก็บแล้วนะคะเนี่ย เห็นผู้ชายนะคะเขาเหมือนเขาก้มเก็บกันสามสี่คนนะคะ แล้วเขาก็ใส่ถุง แบบสามีชะลอชะลอรถดูนะคะ ให้ดูนะคะ แล้วเขาก็มองเรานะคะ เราก็มองเขาแบบทำตาแบบโตๆใส่ <laughs> เขาก็เหมือนแบบเราก็ผ่านไปประมาณ 15 นาทีแล้วก็กลับมาใหม่นะคะ เขาก็หนีไปแล้วนะคะ ก็เลยลองกลับมาดูค่ะ เห็นเขาได้เยอะมันดำๆก็คงว่าใช่เห็ดไอ้นี่แหละ ก็เลยขึ้นมาดู แต่เขาคงไม่ขึ้นมาสูงเหมือนเราหรอกโอ้ยค่ะสวยมาก ใครมาเก็บ เวลาคนขับรถผ่านเขาก็เห็นเรานะ มันเป็นมุมแบบว่าทุกคนมาขับรถมาจากทางโน้น แล้วก็มองมาเห็นเราเป๊ะๆเลยนะเนี่ยไม่น่าเราเห็นเขาเก็บ จะให้ดูเห็ดไอ้นี่ค่ะป๊อดมีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่อีหลีเด้ โอ้ยเมื่อยบักหลายนะคะคุณเห็นแล้วค่ะดอกหนึ่งใครเห็นบ้าง เมื่อกี้ล้ม <laughs> เมื่อกี้ล้มใส่เห็ดพอดีเลย โอ้ยดีใจดีใจดีใจ <laughs> ล้มใส่เห็ดพอดีเลยค่ะ เห็นไหม ดอกใหญ่ อุ้ยหักหักหัก ดอกใหญ่อะขาใหญ่มาก ตุ๊บ เราก็ต้องเวลาเราตัดนะคะ เราก็ต้องเหลือตรงรากมันไว้นะคะ ให้เขาเป็นสปอร์นะคะ ดูความใหญ่ ให้เขาเป็นสปอร์เนาะปีหน้าเขาจะได้เกิดอีก อู้ได้สองดอกสองดอก แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ หาต่อหาต่อ เมื่อกี้ถ้าไม่ล้ม ก็คงไม่เจอนะคะ เมื่อกี้ล้ม <laughs> ล้มตรงข้างเห็ดพอดีเลย ตลกมาก ล้มปุ๊บ เจอพับเลยอะเมื่อกี้เดินตั้งเยอะไม่เจอเห็นบ้างสองสามสี่ดอก สามีไม่เดินข้ามมาด้วยครั้งนี้ นี่ค่ะ แล้วก็นี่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 บอกแล้วผู้ชายเขาเก็บไม่หมด เมื่อกี้เห็นเขาจอดรถเก็บกัน 15 นาทีหรือ 20 นาทีนะคะก็เลยชวนสามีขับกลับมาใหม่เผื่อเขาเก็บไม่หมดนะคะ ก็ไม่หมดจริง ๆ ด้วย เดี๋ยวหนูจะต้องถ่ายรูปก่อน นี่ค่ะดอกหนึ่ง อันนู้นก็ดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจจะถ่าย มีคนวิ่งข้ามถนนมาค่ะ สงสัยจะมาดูเราเก็บเห็ดนะคะ นี่แหละข้างถนนต้องระวังต้องเก็บออก กำลังถ่ายวิดีโอสนุกสนุก <laughs> เจออีกแล้วค่ะส่วนมากอาจจะเกิดเจอมันอยู่แต่ใต้ขอนไม้เด้อค่ะ แบบนี้ไหม อันใหญ่มากเลย หลุดตาไอ้สามหนุ่มนะไปได้จังใดไม่รู้ ตัดตรงนี้นะคะ ตัดตรงนี้นะคะ ทิ้งรากไว้ให้เขาเนาะ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะคะ เสียงรถอาจจะดังอ่ะอุ้ยสวยสวยสวยหลุดตาสามหนุ่มนะไปได้ยังไงไม่รู้ แต่สามหนุ่มนะน่าจะได้3-4 กิโลดอกดูจากถุงเขานะมีใครเห็นบ้างเอ่ยนี่ค่ะ อันนี้จะดอกเล็กๆนะคะ แต่ว่าดอกเล็กๆนะคะ แต่ว่าต้องเก็บเขาถ้าไม่เก็บเขาก็แห้งเนาะเนี่ยค่ะ ดอกเล็กนะ เล็กกว่า 4-5 ดอกที่เก็บเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวอันจะถ่ายรูปก่อนตัดเหมือนเดิมค่ะ ทิ้งรากเขาไว้นะคะ อันนี้อันกลับรถกลับบ้านนะคะ ตอนมา hot spring อ่ะ พอดีมา hot spring นะคะ ก็เลยการแวะเก็บเห็ดเนี่ยเป็นโบนัสนะคะ <laughs> คือ แวะไปเรื่อยๆอะค่ะ พอดีไปถึง hot spring มันปิดนะคะคลิป hot spring เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะอันนี้เป็นคลิปเก็บเห็ดนะอันทำแยกนะคะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวไปเนาะมันจะน่าเบื่อเจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วใครเห็นบ้าง เห็ดอันนี้นะคะ เมื่อวานอันถ่ายคลิปเนาะอันก็จะพูดภาษาอีสานเนาะวันนี้อันก็พูดไทยนะคะ <laughs> เหมือนเดิมค่ะ เก็บเห็ดนี้เป็นอะไรที่สนุกนะคะ ไม่ได้สนุกกินนะคะ สนุกเก็บอันสนุกเก็บมากกว่าสนุกกินมันเหมือนแบบ เข้าป่าออกกำลังกายด้วยมีความสุขค่ะ เวลาได้เห็ดอย่างเงี้ย มีความสุขมากคลิปนี้ก็เป็นภาษาไทยเนาะคลิปเมื่อวานเป็นภาษาอีสาน พูดผสมมั่วกันไปหมดละค่ะแต่จะบอกว่าลายตามากค่ะ เห็ดอันนี้มันต้องเพ่งนะคะ ถ้าไม่เพ่งมันก็ไม่เห็นจริงๆนะมันมองหาไม่ถ้ามองไม่ชัดอ่ะมันจะเป็นสี คนกำลังกลับบ้านกันก็มีค่ะแคมป์คนมาแคมป์เยอะเสียงรถก็เลยดังขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เก็บเห็ดอยู่ข้างทาง <laughs> ก็ถ้าเราไม่เพ่งนะคะ มันจะไม่เห็นนะเห็ดไอ้เนี่ย ถ้าเวลาถ่ายอ่ะก็อย่าว่าอันนะคะ เหมือนอันหันกล้องเร็วนะคะ มันคือเราหาเห็ดไปด้วยไงคะเราถ่ายไปด้วยบางทีมันจะไม่เห็นเห็ดอะตอนนี้ตาลายหมดแล้วนะคะเดี๋ยวอันจะถ่ายตอนที่เห็นเห็ดเลยแล้วกันเนาะแบตอันใกล้จะหมดแล้วด้วย ได้อีกแล้วค่ะ มีใครเห็นบ้างอยู่แค่เมื่อกี้ได้ตอนแรกได้อยู่ฝั่งโน้นตรงนั้นนิดนึงอะ ได้อีกแล้วค่ะ เล็กๆนะคะไอ้นี่มันโตได้อีกเยอะเลยนะ แต่ว่าบ้านอ่านมันไกลเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้อากาศมันจะเริ่มแบบว่า อากาศจะเริ่มแห้งค่ะ มันจะเริ่มร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ อ่านก็จะตัดเลยนะ เหมือนเดิมค่ะ หรือว่าเข้าไว้ ดอกเล็กๆ แต่ว่า เนี่ยเวลาเก็บเห็ดอย่างนี้อันก็เก็บเห็ดอย่างนี้นะคะ เอาเห็ดใส่ถุงอันก็ตาอันก็มองอย่างอื่นเด้ เพราะว่ามันจะเกิดอยู่ใกล้ๆกัน แต่อันเชื่อว่าผู้ชายสามคนที่มาเก็บเมื่อกี้เขาก็คงได้แถวนี้แหละเยอะเพราะว่าตอนที่ขับรถผ่านเขาอยู่แถวนี้แหละ ตรงจุดนี้เลย เจออีกแล้วค่ะ เห็นไหมใครเห็นไหมผู้ใดเห็นบ้างผู้ใดเห็นบ้างกำลังจะหันหลังกลับกำลังจะกลับไปที่รถนะคะ เพราะว่ามันตอนนี้6 โมงกว่าจะทุ่มหนึ่งนะคะ ถ้าอยู่ในภูเขาเนาะถ้าแถวบ้านก็มืดเกือบประมาณในเมืองค่ะ แถวแถวเมืองอะแถวบ้านอันประมาณเกือบ3 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ แต่มันเป็นภูเขามันก็จะมืดเร็วนะคะ มันก็เริ่มแบบอันนี้แล้ว ก็เลยว่าจะหันหลังกลับนะคะกำลังจะหันหลังกลับไปที่รถเจอหันมาเจอพอดีเลย เหมือนเดิมค่ะ ตัดรากเขาอุ้ยอาทิตย์ที่แล้วนะคะ จะบอกว่าอากาศหนาวมาก ฝนตกทุกวันนะคะ ก็เลย ไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่โปรเจกต์หลังบ้านนะคะ หลังโปรเจกต์หลังบ้านอันยังไม่เสร็จเลยนะคะ เมื่อกี้รากเขาขึ้นมาด้วยนะคะ เยอะนั้นก็เลยจะตัดออกนิดนึงดูดิคะใหญ่เป็นขนาดไหน สวยเนาะกลัวแบบว่าแบตหมดมากเลยค่ะ แบตจะหมดแล้ว เพราะว่าถ่ายรูปแบบเยอะมาก ถ่ายน้ำตกถ่ายแม่น้ำมาตามถนนมาตามแบบตลอดทางอะ่ะ เพราะขับรถ4-5 ชั่วโมงค่ะขับตลอดเลยไป hot spring แต่มันปิดเนาะสวยมาก พอแล้วค่ะหันกลับไปที่รถแล้ว จะเดินกลับไปที่รถแล้วค่ะ เริ่มมืดแล้วเพราะว่าอีกชั่วโมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมงค่ะกว่าจะถึงบ้าน สามีก็จอดรออยู่นู่นนานแล้ว ใจดีใจดีค่ะบอกเมียบอกให้จอดก็จอดบอกให้ไปก็ไป บอกให้หันรถก็หันค่ะ ส่วนเราเป็นภรรยานะคะ เห็นสามีใจดีแบบนั้นก็บางทีก็ต้องเห็นใจเขาบ้างนะคะเนาะเขาก็ทำงานวันหยุดเขาก็อยากพักผ่อนอะไรเงี้ย ต้องมาตามใจเมียอีก เราก็ต้องเห็นใจเขาบ้างนะคะ แต่ว่าเห็ดที่อ่านเก็บเนี่ยเขากินนะ <laughs> อ่านเป็นคนชอบเก็บนะคะ แต่สามีกินนะคะอ่านก็จะทำอาหารฝรั่งให้เขา เดี๋ยวต้องหันกลับไปที่รถละ เดินแป๊บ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 แถวนี้แล้วก็กลับแล้วค่ะ
Where's the big mushroom?
Oh my god, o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 h my god! อันนี้ใหญ่มาก
Oh, look at that one. Yep.
อู้ใหญ่มากค่ะอู้
I'm gonna get it. Should we? I'm gonna practice.
โอเค Look at mommy. I go. วันนี้ลูกสาวข้ามถนนมา กับพ่อเขานะคะ
I'm gonna try.
I go to go under like here. You see that?
Yeah.
Under the leg. See that?
So can we grab it?
Yeah.
I'm gonna grab it.
Okay, be careful, very gentle, they very soft.
Daddy, I'm grabbing a mushroom. Look.
Job. Oh, you got one. You got two of them.
Woo!
Those look good.
Yeah. Okay, put in there. Put in there for mommy. Woo!
Are you gonna make one for dinner?
มีคนอยาก ช่วย อือฮึ
Mommy, where are more?
I hope so. <laughs> แม่บอ กว่า
They do you
Thank you.
wanna cut mushrooms with us?
It's under the wood. ลูก <laughs> เมื่อกี้ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าดอกใหญ่มากที่เจอ แล้วเป็นจังหวะที่ลูกสาวกับ <laughs> โอ้ยลูกสาวกับพ่อเขาข้ามถนนมาหาพอดีนะคะ จังหวะที่เจอ เลยกรี๊ดแตกเลย
Mommy, where's the mushrooms?
Can you help mommy looking?
Yeah, do you want to find mushrooms? They
I'm looking for them.
Looking.
Yeah.
Come see, come, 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 come. I find them, I find them.
Are they babies?
Yeah. Do you want to cut them? We have to.
Yeah, where are they?
You not see. เห็นไหมขนาดลูกยังไม่เห็นนะคะ Cut on the bottom, cut on the bottom, cut on the bottom.
Ah! I can't. Got it.
Got it? Oh, <laughs> you cut in the middle of them. You silly girl.
Yeah.
<laughs> Yeah,
Sorry.
it's okay. You just pack it. Yeah.
Mommy,
You have to cut on the bottom like that. Ugh.
cut it
Yeah, can you help for mommy?
and the grabber.
Got a good one?
Yeah, look!
Good one.
There was two of them, now we have two.
Okay, thank you. Thank you for help.
Are we gonna find more? Mom?
Can you find them?
No.
Can you find them?
You're just kidding.
No, I'm not kidding.
Why?
Can you find them?
I see.
Oh my goodness. Where you touch them like that?
Mommy,
สวยไหม
I want to get the scissors.
You want to get a scissor? Go get it.
Yeah, where are they?
You can pick like this. I show you. I show you.
No. I want to get
I'm
scissors.
not going to pick, but I'm going to show you where to cut.
Can I do it like this?
Yeah, like here.
So wide open.
Look. Yes. Yeah, cut like here. Like you have to lower this one down a little bit. Down a little bit, like there. Oh! <laughs> Yeah. You good job.
You found some?
Are you happy today?
Yeah.
You have so much fun?
Yeah.
You love jungle? Okay. You like adventure like mommy, huh?
Let's go home.
Trusty.
I said don't touch it anything, honey. Might be poison. Like
Muddy puddle.
<laughs> every mushroom you find, you have to ask mommy first before you touch them, okay?
Okay.
Thank you for listening.
I didn't touch anything.
Okay. กลับกันแล้วค่ะ เพราะว่ามันเริ่มมืดกันแล้วนะคะ มันเย็น อากาศมันเย็นนะคะ อากาศเริ่มเย็นจริงๆค่ะ แล้วบอกว่ามันเริ่มมืด มันเริ่มมืดแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นเห็ดนะคะ What do you say? Say so say ขอบคุณค่ะก่อน
Cooking car, maki.
How you
Car, maki car.
You say ขอบคุณ Oh, don't hold tight. Don't hold my neck so tight. Oh, I cannot breathe.
You need not to breathe.
Oh,
I need.
my goodness.
Mom,
What?
I love you.
I love you too.
I Mama, Mama.
What, what, what?
I love you. I love you.
I love you. I love you too.
I want to go home.
Yeah, we cross the street now.
Just kidding. I don't want to go home.
บางคนหลับกลับบ้านนะคะ เล่นเยอะค่ะวันนี้ทั้งวันเลย